ครับเคสนี้หมอทำ upper lip lift นะครับ เนื่องจากคนไข้มีระยะระหว่างจมูกกับปากบนที่ค่อนข้างยาวแล้วก็งุ้มนะครับ แล้วก็คนไข้เคยฉีดฟิลเลอร์ปากมาเพื่อแก้การงุ้มนะครับ แต่ก็ยังแก้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คนไข้เคสนี้ใบหน้าค่อนข้างยาวนะครับ ระยะตัดเนี่ยจริงๆแล้วหมอวัดเท่าจากการวัดเฉยๆนะครับ อันเนี้ยเคสเนี้ยจะต้องตัดค่อนข้างเยอะประมาณเกือบเซนนะครับ แต่ว่าหมอดูสมดุลทั้งหมดของใบหน้านะครับ แล้วก็ระยะที่สวยของคนไข้ในเคสนี้เนี่ย ประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ด มิลนะครับบริเวณตรงกลาง นะครับ แล้วก็สไลด์นะครับให้แคบลงนะครับ ก็จะได้ระยะที่สวยพอดีนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ตัดเป็นสัดส่วนที่ จากการคำนวณโดยตรงเนี่ย แต่ว่าเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ใบหน้าคนไข้จะดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ปากบนของคนไข้ที่จะหนาและเผยอขึ้นเนี่ย ก็จะอยู่ในขนาดที่เหมาะสมพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดหนึ่งเซนตามการวัดเฉยๆนะครับ เคสนี้จะเผยอเกินไปและจะเห็น